อารมณ์ที่ไล่คนออกจากใจเรา มีคนบางประเภทที่เชื่อเสมอว่าเสียงของเขาดังที่สุด ถูกที่สุด ความคิดของเขาถูกที่สุด แม้ใครจะค้านก็ไม่ฟัง เขามักใช้อารมณ์เป็นอาวุธ ไม่ใช่เพราะเขาแกร่ง แต่เพราะว่าเขาอ่อนแอ อ่อนแอเกินกว่าจะยอมรับว่าคนอื่นก็มีเหตุผล อ่อนแอเกินกว่าจะเปิดใจรับมุมมองที่แตกต่าง เขามักตวาดเสียงดังใส่คนอื่น มักเอาอารมณ์ไปกดหัวคนที่พูดได้น้อยกว่า เพราะเขาคิดว่าถ้าเขาชนะความคิดเขาก็จะได้ใจ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เขาแค่ชนะคำพูด แต่เขาแพ้คนข้างกาย วันหนึ่งคนที่เคยอยู่ข้างๆ เริ่มเงียบ ไม่ใช่เพราะเขายอมแพ้ แต่เพราะเขารู้ว่าพูดไปก็ไม่มีใครฟัง แล้ววันหนึ่งคนเหล่านั้นก็จะหายไปจากชีวิต ไม่ใช่เพราะเขาหมดรัก แต่เพราะเขาเหนื่อยเกินกับอารมณ์ของใครคนหนึ่ง บางครั้งก่อนจะโทษว่าใครๆไม่เข้าใจเรา ลองหันกลับมามองตัวเองว่าเราเข้าใจคนอื่นบ้างไหม หากความคิดของเราถูกเสมอ แล้วทำไมถึงไม่มีใครอยากอยู่กับเราเลย จงจำไว้ว่าการควบคุมอารมณ์ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง ที่จะทำให้เรากลับมาเป็นคนที่น่าอยู่ด้วยอีกครั้งหนึ่ง เพราะคนที่ยอมแก้ไขตัวเองก็คือคนที่มีโอกาสได้รักษาความรักไว้ได้เสมอ